รีวิวนาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็เป็นระบบนาฬิกาดิจิตอลนะครับ มี Bluetooth วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ มี เอ่อ เอ็น เอฟ ซี ด้วยฮะ รองรับ เอ็น เอฟ ซี เป็นลำโพง Bluetooth ในตัวนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ มีช่อง backup นาฬิกาด้านล่างนะครับ เป็นถ่านเบอร์ ถ่านเบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ขออนุญาตซูมแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้หม้อแปลงนะครับ ใช้ไฟหม้อแปลงนะครับ มีหม้อแปลงในตัวนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เป็นหม้อแปลงบ้านเราเครื่องทุกอย่าง serial ทุกอย่างยังอยู่ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล เอส อาร์ เอส ขีด ซี เอส ยี่สิบ บี ที นะครับ เป็นเครื่องรับ Bluetooth นะครับ เป็นระบบสตูดิโอนะครับ รองรับ เอ็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ระบบนาฬิกาดิจิตอลทั้งหมดรับสายได้นะครับ สามารถรับสายได้นะครับ พวกตั้งนาฬิกาทุกอย่างจะอยู่ฝั่งด้านข้างนะครับ เครื่องสภาพใหม่มานะครับ มีสายสัญญาณ เอฟ เอ็ม ให้ด้านหลังนะครับ ส่วนสายสัญญาณ เอ เอ็ม ไม่มีให้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านหลังรองรับ ยู เอส บี แต่ ยู เอส บี ผมไม่ได้ test ให้นะ ผมจะ test แค่ระบบนาฬิกากับระบบบลูทูธนะครับ เสียงดีนะฮะ ตัวนี้เริ่มต้นก็เสียบไฟนะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ เอาไว้หัวนอนไว้อะไรได้เลย อ่า สำหรับหน้าปัดนะครับ ความสว่างปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ปรับตรง snooze ตรงนี้นะครับ แสงสะท้อนนิดนึงนะครับ เนี่ยปรับความสว่างได้เลยนะครับ นะฮะ ให้มันสว่างสุดก็ได้ ถ้าเกิดกลางคืนเรากลัวมันรบกวนสายตาเราก็ drop ลงนะฮะ ปรับได้ประมาณสามระดับนะครับ เปิดเครื่องฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะนะครับ ลองไปศึกษาดูนะ ทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งใช้ Translate แปลได้ ฝั่งนี้จะเป็นตัวจูนคลื่นวิทยุ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนาฬิกา ด้านข้างนี่ฮะ สามารถปรับกดค้างไว้ปุ๊บนะฮะ เนี่ยปรับปรับปีพศอะไรเงี้ยนะครับ ปรับวันที่นะครับเนี่ย แล้วก็มาเลื่อนบวกลบด้านนี้นะครับ ไปลองศึกษาดูนะฮะ มันปรับได้เยอะนะ ตัวนี้มี mega bass ด้วยนะ เบสหนักนะครับ มี mega bass มี mega expand นะครับ expand นะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นรูหูฟังนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรูปสตูดิโอนะฮะ มีรูหูฟัง มีรูสัญญาณ มี ยู เอส บี พร้อมนะครับ เดี๋ยวผม test ระบบวิทยุให้ก่อนนะครับ มี ยู เอส บี เนี่ยฮะ สังเกต เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะนะครับ จะมีฟังก์ชัน มี ยู เอส บี นะครับ แสงสะท้อนนิดนึงนะครับเราจะแดดเยอะ ตัวนี้น่าจะเป็น Line in หรืออะไรสักอย่าง
เนี่ยเราก็สามารถนำไปแสดงต่อสรรพากรได้นะคะ
ก็เอฟเอ็ม เอฟเอ็มจูนคลื่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ บวกลบ
หากพบว่าเราอุทธรณ์ไม่สำเร็จนะคะ หรือว่าเราชี้แจงให้สรรพากรก็คิดว่ามันเป็นภาษีที่เราต้องจ่
นี่ฮะ next reverse ตรงนี้ บวกลบตรงนี้นะครับ
ายดอกเบี้ย
ตัวนี้ next reverse ตัวนี้สามารถควบคุมเพลงบลูทูธได้ด้วย ตัวนี้เป็นคลื่นสั้นนะ เก้าสิบหก ถึง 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 เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ คลื่นสั้นสำหรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ ส่วน เอ เอ็ม ก็ พันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์ปกตินะ กดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ก็จูนคลื่น มันจะมีเมมคลื่นของ เอ เอ็ม นะครับ ตรงนี้นะฮะ ส่วน ยู เอส บี นะฮะ ส่วน Bluetooth ก็กดได้โดยตรง การจูน Bluetooth นะฮะ กดคำว่า Bluetooth เนี่ย เวลากดค้างไว้นะครับ เวลาจูน เวลาให้มัน หากันใหม่ๆ ให้กด Bluetooth ค้างไว้มันจะดังว่าปิ๊ดๆ แล้วก็ เครื่องหมาย Bluetooth จะกระพริบนะฮะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมมาหา เปิด Bluetooth ที่โทรศัพท์นะครับ สำหรับใครมี เอ็น เอฟ ซี เปิด เอ็น เอฟ ซี แล้วก็แตะได้เลย นะ แตะปุ๊บมันจะขึ้นให้เลยนะครับ เนี่ย เอ็น เอฟ ซี มันจะขึ้นชื่อรุ่นเลยนะครับ ก็คือ ซี เอส ยี่สิบ บี ที นะครับ สำหรับมี เอ็น เอฟ ซี สำหรับไม่มี เอ็น เอฟ ซี ก็ไปที่ Bluetooth นะฮะ แล้วก็มันจะค้าง มันจะกดกระพริบค้างเนี่ยครับ มันจะ ตอนแรกเนี่ย ถ้ามันกระพริบเบาๆ กระพริบห่างๆอย่างนี้ ก็คือยังไม่ ไม่ ไม่หานะครับ เราต้องกดค้างไว้เพื่อให้มันหากันให้เจอ กดปุ่ม Bluetooth ตรงนี้ค้างไว้นะฮะ แล้วมันก็จะขึ้นปึ๊บปึ๊บเนี่ย มันจะดังปิ๊บปิ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นเลยที่นี่เลยนะ ยี่ห้อนี้เราก็กดจับคู่ได้เลยนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อครั้งแรกให้มัน หากันเจอนะครับ ก็จะเริ่มจับคู่นะฮะ อนุญาตให้จับคู่นะครับ หรือใครมี เอ็น เอฟ ซี ก็แตะตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับ เอ็น เอฟ ซี เนี่ย ทีนี้ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นรีวิว Bluetooth แล้วก็ ระบบ เอฟ เอ็ม เอ ประมาณนี้ พวก Line In พวก ยู เอส บี เดี๋ยวลองไปศึกษาดูนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็น Line In หรือว่าเป็นหูฟังนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูทีหลังนะครับ บลูทูธตรงนี้ Connect ติดแล้วนะครับ แล้วก็ volume volume อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยสามารถรับสายได้นะครับ เนี่ย volume นะครับ
กลายเป็นชิ้นแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยละเกะละกะ ดูสภาพพื้นห้องเนี่ย มันเต็มไปด้วยเศษอะไรก็ไม่รู้ได้รับความเสียหาย
เสียงดีนะฮะ ระบบสเตอริโอ ดู volume จะ max อยู่ที่ สามสิบ นะครับ นะฮะ เราก็มาเลื่อน volume ที่นี่เอา
กรกฎาคมนะครับหนึ่งทุ่มที่ เอส เอฟ เอ็กซ์ Cinema Central พระรามเก้า กติกาการแจกบัตรก็แน่นอนนะครับ
เครื่องสวยมากนะครับนะฮะ หายากนะฮะตัวนี้บ้านเราไม่มีขายนะครับ
เข้าไปดูในแอปพลิเคชันของ Met หนึ่งศูนย์เจ็ดได้เลย
ตอนนี้มาจากญี่ปุ่นนะฮะ
ขอบคุณด้วยกับ
นะครับ
Warner Brothers Picture และเอสเอฟเอ็กซ์ Cinema
อันนี้คือแล้วก็พวก ตั้ง
ชั่วโมงนี้เบรกหน้าเดี๋ยวเราจะมี
เมกะเบสจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ
Social Spin ใครอยากฟังเพลงอะไร
นะฮะปุ่มนี้นะครับสำหรับ on เมกะเบส
ไลน์เข้ามาได้เลยไลน์ Official at Met หนึ่งศูนย์เจ็ด
เดี๋ยว test ดูว่าตรงนี้ เป็นหูฟังได้ยังไง อนุญาตเป็นคลื่นแป๊บหนึ่งนะฮะพอดี
นายกมีรักษาการนายกนะฮะซึ่งดูแลความมั่นคงต่างๆมีรองนายกที่ดูแลความมั่นคงต่างๆ
อ๋อ นี่เป็น line in นะครับไม่ใช่หูฟังนะครับ
ก็ต้องคิดจะทำนะครับ อย่าคิดว่าปล่อยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้
ข้างหลังเป็น line in นะครับ
อีกฝ่ายหนึ่งเป็น
line in น่าจะกดอีกโหมดหนึ่ง line in น่าจะเป็นอยู่รองมาจากเอ่อ รองมาจาก ยู เอส บี น่าจะเป็น line in นะครับ ตรงนี้เป็น line in นะครับ ไม่ใช่หูฟัง มี line in กับ ยู เอส บี นะครับ เนี่ย ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ใช้ Translate แปลได้นะครับ อ่าฮะ ประมาณรีวิวคร่าวๆประมาณนี้สำหรับการปิดก็ปิดสวิตช์แล้วก็ดับได้เลย ถ้าใครมีมีถ่าน ตรงนี้ถ่านมันหมดนะฮะสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปก็ไปซื้อถ่านเปลี่ยนได้ตามเซเว่นนะ รหัสถ่าน สองศูนย์สามสอง เนี่ยหาซื้อง่ายนะครับ ตามเซเว่นมีขายนะครับ ก็ละไม่กี่บาทนะครับ นะเลข serial ทุกอย่างอยู่เครื่องสภาพสวยนะครับ นะฮะลองไปศึกษาการใช้เต็มเต็มตัวดูนะ เครื่องสภาพสวยมากนะครับ เป็นนาฬิกาเป็น Bluetooth ทุกอย่างใช้งานเต็มระบบเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวขอบคุณครับ